ค่ะเครื่อง TMS หรือย่อมาจาก Transcranial Magnetic Stimulation นะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้กระตุ้นสมองโดยใช้หลักการสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เครื่องนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลกนะคะ หลักการของมันก็คือใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผ่านกะโหลกศีรษะนะคะ แล้วก็ลงไปลึกยังสมองประมาณเซนถึงสามเซนไปเหนี่ยวนำให้เซลล์สมองเนี่ยกระตุ้นการทำงานขึ้นมีการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ในสมอง แล้วก็ส่งต่อไปยังเส้นประสาทไปยังถึงกล้ามเนื้อนะคะที่อ่อนแรงให้กลับมาทำงานอย่างเดิมนะคะ เครื่อง TMS นี้สามารถนำมาใช้กับผู้ป่วยได้หลายโรคนะคะ อันแรกก็คือโรคหลอดเลือดสมองที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ว่าจะเป็นการอุดตันของหลอดเลือดสมอง หรือมีเลือดออกในสมองทำให้เกิดอาการอ่อนแรงของแขนขา การกลืนลำบากนะคะ อันที่สองก็คือโรคทางจิตเวช เช่นคนไข้โรคซึมเศร้า หรือโรคย้ำคิดย้ำทำ ซึ่งอันนี้ทาง เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาก็มีการ approve การใช้ TMS ในการรักษา อันที่สามก็เช่นโรคที่มีอาการปวดจากระบบประสาท เช่นมีการกดทับของเส้นประสาท มีอุบัติเหตุของเส้นประสาท TMS ก็สามารถช่วยฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้นะคะ ต่อไปก็คืออาการชาจากระบบประสาทต่างๆ อย่างเช่นจากเบาหวาน นอกจากนั้นก็คือยังมีการนำมาใช้รักษาไมเกรน โรคพาร์กินสัน เป็นต้นค่ะ ข้อห้ามหลักๆเลยนะคะก็คือคนไข้ที่มีอาการชักที่ยังควบคุมอาการไม่ได้ อันที่สองก็คือคนไข้ที่มีโลหะฝังอยู่ในศีรษะ หรือมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ฝังอยู่ในร่างกายนะคะในระยะประมาณฟุตหนึ่งของรัศมีเครื่องที่จะใช้นะคะ อย่างเช่นคนไข้ที่มีเพซเมเกอร์กระตุ้นการทำงานของหัวใจ หรือคนไข้ที่มีคลิปที่หนีบเส้นเลือดในสมองเหล่านี้ก็คือเป็นข้อห้ามของการใช้เครื่อง TMS ค่ะ เรื่องของผลข้างเคียงนะคะ TMS เนี่ยเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า non-invasive คือไม่มีการสอดใส่อะไรเข้าไปในร่างกายนะคะ จึงถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความปลอดภัยสูงนะคะ ผลข้างเคียงก็มีน้อยมาก ผลข้างเคียงที่อาจจะพบได้ก็อย่างเช่นอาจจะมีอ่อนเพลียง่วง แล้วก็อาจจะมีปวดศีรษะได้บ้างในบางคนนะคะ ส่วนผลข้างเคียงที่อาจจะรุนแรงก็คืออาการชักขณะที่ทำการกระตุ้น ซึ่งอันนี้ก็พบได้ค่อนข้างน้อยประมาณแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เราจะได้มีการสกรีนประวัติคนที่เป็นโรคลมชักที่ยังควบคุมไม่ได้อยู่แล้วในการที่จะไม่ทำหัตถการอันนี้นะคะ จากการศึกษาวิจัยของคณะกายภาพมหิดลนะคะ ก็มีผลการศึกษาว่าการใช้เครื่อง TMS ในการฟื้นฟูคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากหลอดเลือดสมองเนี่ยสามารถย่นระยะเวลาการฟื้นตัวได้นะคะ เพราะว่าการทำ TMS ร่วมกับการฝึกกล้ามเนื้อมัดที่อ่อนแรงไปด้วยเนี่ยจะทำให้ผลของการมีแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยอยู่ได้ยาวนานเป็นสัปดาห์ ถ้าเทียบกับการทำกายภาพเพียงอย่างเดียวที่อยู่ได้แค่วัน หรือถ้าเกิดว่ากระตุ้นอย่างเดียวก็อาจจะอยู่ได้เป็นชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นการทำร่วมกันเนี่ยก็สามารถทำให้ความแข็งแรงกล้ามเนื้ออยู่ได้นานขึ้น ระยะเวลาการฟื้นฟูของโรคก็เร็วขึ้นกว่าการทำกายภาพอย่างเดียวค่ะ